เอาละครับ นี่คือ วัดภูถ้ำพระนะครับ ทางเข้าไป น้ำตกนางนอนนะครับ ที่จริงมีสองทางนะครับ อีกทางหนึ่งจะอยู่ทาง หลุบหนองหนอนะครับ ทางไหนเหรอ
ตรงๆเลยพี่
มีเหรอ โอ้โหมาครั้งล่าสุดตรงนี้ เกือบ สิบกว่าปีแล้วนะครับ มีพมากับน้อง อะไรน้องเอนะครับน้องเออ่าน้องเอ
สวัสดีครับ
เออน้องเออะไรนะจากเพจอะไรบอก
เพจเฮาคนยโสครับ
เออเฮาคนยโสนะครับ แอดมินเอนะครับ
เดินลำบากเลยนะพี่
มา
ก็ไม่ได้มานานเหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูกันครับไม่รู้ว่าเดินอีกไกลไหมนะครับเดี๋ยวจะ ว่า น้ำตกมีน้ำไหม นี่ก็จะเป็นทาง ดินนะแบบนี้ครับ น่าจะเป็นกิโลได้นะครับ ทางครับ มอสขึ้นเลย นี่ครับทางก็จะขึ้น เขานะครับ โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ไปครับเราจะเห็นเป็นทางน้ำนะครับผม โอ้นี่เป็นลานหิน
นี่เป็นหิน
นี่นะครับคือ ประมาณครึ่งทางนะครับ แอดเอบอกว่าครึ่งทาง
ต้องกับผมนะ
นี่ครับ แล้วก็ จะลงไปครับ ยังพอ พอได้ครับพอได้ ระวังลื่นแล้วกันนะครับ โอ้โห
ไม่อยู่ตั้งตรงอ่ะน้ำตกนี่ครับ
อ่า
เป็นความทรงจำที่ ผมทำให้เพื่อนเสียยาสูบไปกล่องหนึ่ง ลื่นแล้วมันตกน้ำพอดี
ใช่ไหม
ครับทั้งกล่องเลยครับ ยังไม่ได้แกะด้วย
โอ้โห
เรียบร้อยเลย
ก็ทางนี้ สูสีกับ น้ำตก ห้วยปักไออ่างบักกั้งเลยนะครับ
อุ้ยน้ำเป็นตะไหลแรงยังพี่ ฟังจากเสียงน้ำ
เอาครับเราลงมาใกล้ถึงน้ำตกแล้วนะครับ โอ้
ว่า
โอ้
โขดหินตรง
ลื่นไปแล้วครับ
ใกล้ถึงน้ำพี่ใกล้ถึงน้ำอ่ะมันจะมีอ่ะพวกที่หินเยอะหน่อย
ระวังลื่นนะครับ เฮ้ยทางมันอยู่ไหนอะ
ว้าว
โอ้ ทางลงบอกว่าเลยครับว่าต้องมุดนะครับ ไม่จับนะครับ ทีผมลื่นไปแล้วนะครับ โอ้ ยอด อันนี้เดินป่าของจริงครับ โอ้โห ยังไงครับ โห สวยครับ
ต้องเดินไปทางนู้นครับ ถึงจะใช่ ว้าว
โห ดูสิครับ
ว้าวมันถูกด้วยมันถูกช่วงมาก
เป็นไงครับแอดเอ มาเที่ยวนี้เป็นไง
คุ้มพี่ <laughs> คุ้มกับที่เหนื่อยเดิน
โห เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปอีกนะข้างในนะครับ เดี๋ยวตรงที่แอดเอกำลังเดินนะครับ สุดยอด แต่ก็บอกว่ามาเที่ยวนี้คุ้มครับ นี่แหละครับ น้ำตกนางนอนนะครับผม กลัวลื่นเหมือนกันนะครับ โอ้ดูสายน้ำเนี่ยครับ ว้าว โอ้ลื่นมากเลย นั่งนั่งก่อน นั่งก่อนครับ ลื่น